สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งในวันนี้ไม่ได้มาทำสกู๊ปอะไรเป็นพิเศษนะครับ ถ้าใครสังเกตเมื่อที่ก่อนเนี่ยผมทำคลิปเพียงแค่สามคลิปเท่านั้น ช่วงวันอังคารพุธไม่ได้ทำคลิป ง่ายๆคือผมไม่อยู่บ้านนะครับ ครอบครัวผมไปเที่ยวที่เขาใหญ่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนื่องจากเรียกว่าไงอะ เพื่อนพ่อ เพื่อนของพ่ออะชวนพ่อไปเที่ยวเขาใหญ่เขาจองที่เอาไว้แล้วอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งตอนนั้นพ่อมีงานยุ่งจริงๆอ่ะเราควรไปนอนที่นู่นประมาณ สามสี่ วัน แต่จากพ่อติดงานไงอันนั้นแต่จะไม่ไปก็ลำบากใจก็เลยงั้นไปสองวันพอนะครับประมาณว่าไปปุ๊บนอนคืนนึงแล้วกลับในวันต่อมาไง ซึ่งมันก็เป็นการเที่ยวที่แป๊บๆแหละแต่เออผมก็ได้ถ่ายคลิป ซึ่งมันก็เป็นการเที่ยวดูแป๊บๆแหละแต่ผมก็ได้ถ่ายคลิปอะไรเออน่าสนใจอะไรแบบนั้นผมก็เลยจะนำมาเล่าเหมือนของคลิปที่ผมไปน่านแต่คราวนี้ของน่านเนี่ยผมแค่เอาเพลงวิเชอร์มาใส่เฉยแต่คราวนี้ผมจะมีซาวประกอบผมนี่แหละผมจะมาซาวประกอบเองนะครับ ซาวประกอบตรงนี้แหละ ว่าที่ผมถ่ายเนี่ยเจออะไรบ้างนะครับแน่นอนเขาใหญ่อุทยานเนาะเราคาดหวังว่าเราควรจะเจอ สิงสารสัตว์ ซึ่งก็เจอนะครับและเจอดีไม่เห็นจะเจอดีหรือว่าไงอะ เจอตัวเจ๋งๆมาเลยนะครับ อย่างตอนเข้าเขาใหญ่เนี่ย ก็เจอเลยนะครับเจอช้างนั่นเองนะครับแน่นอนเขาใหญ่มาคู่กับช้างเนาะ เราจะเห็นว่า ในคลิปเนี่ย รถก็ไม่ติดมากอ่ะแต่จะมีเจ้าที่เนี่ยมันคอยดูอยู่นะครับเพราะเจอช้างน่าจะช้างตัวผู้นะครับเพราะว่ามาตัวเดียวเนาะ ยืนจังก้ายังไม่ถึงกับยืนจังก้ากลางถนนเนี่ยแต่ยืนอยู่ข้างถนนเจ้าที่เลยเหมือนคอยดูว่าเออช้างตัวเนี้ยมันจะทำอะไรไหมเนื่องจากว่าช้างตัวผู้มันก็น่าจะดูอันตรายอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ผมถ่ายแค่แป๊บเดียวไงเพราะว่ารถพ่อไม่ได้จอดด้วยรถก็ต้องไปต่อนะครับไม่งั้นเดี๋ยวรถติดนะครับและจะจอดรถถ่ายช้างป่ามันก็ เสี่ยงเกินไปนะครับ ซึ่งที่พักที่เขาจองให้เนี่ยมันก็เป็นบังกะโลของทางเขาใหญ่เลยนะครับและพอไปถึงเนี่ยผมก็เจอสัตว์ อยู่ใกล้ๆกับบังกะโลที่เราไปนอนเลยนะครับนั่นก็คือเก้งตอนแรกผมนึกว่ากวางนะครับแต่พอไปถาม เจ้าหน้าที่หรือคนในพื้นที่เขาบอกว่ามันคือเก้งนะครับผมก็ว่าสีมันสวยมากนะครับสีเหมาะสีเริ่มส้มๆอ่ะ มันมานั่งอยู่ตรงบังกะโลข้างๆนะครับแต่ เราจะว่ามันดูสบายๆเนาะ แต่พอเข้าไปใกล้อ่ะมันก็จะเริ่มขยับนะครับเริ่มลุกแล้ว ซึ่งตามสัตว์ป่าเนาะเราต้องรักษาระยะห่างเอาไว้นะครับอย่างตัวเนี้ย ผมก็ค่อยเข้าไปหาแหละแต่เราเจอว่ามันเนี่ยพยายามเหมือนรักษาระยะห่างกับเราตลอดมันค่อยๆเดินถอยไปเรื่อยนะครับขออภัยกล้องสั่นมากนะครับ แต่เราก็เห็นเออสีมันสวยมากเลยนะ ผมก็พยายามตามถ่ายมันไปเรื่อยครับ อารมณ์เหมือนแนวสารคดีไง อู้ เราตามชีวิตสัตว์ป่านะครับ อู้ เรามีเก้งตัวนึงนะครับ มันก็หากินตามปกติ อู้ มันเห็นผมแล้วนะครับ อย่างที่บอกผมก็รักษาระยะห่างกับมันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเดินตามมันไป ผมก็ไม่เดินเงียบนะ เพราะพื้นมันมีไม้ไง ผมก็เดินมีเสียงตลอดแหละ จริงๆเพื่อมันรู้ตัวด้วยผมตามมันอยู่ มันจะได้เดินรักษาระยะห่างแบบนี้นะครับ มันก็หากินตามปกตินะครับ จนในที่สุดมันไม่เห็นว่าเราตามมันไม่ปล่อยแน่นอนนะครับ สุดท้ายมันก็เข้าป่าไปนะครับ ไม่ถึงกับป่าหรอก มันเข้าไปในพุ่มไม้นะครับ และผมก็อยู่ตามมันแค่นั้นนะครับ ก็นับว่าเจ๋งดีที่เจอเก้งนะครับ ปกติเขาใหญ่ที่ผ่านมาผมเคยไปมาสองสามรอบเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจอถ้าไม่ช้างก็กวางธรรมดาแหละ แต่ไม่ค่อยได้เจอเก้งนะครับ นอกจากนี้ผมก็เออถ่ายวิดีโอชมวิวนะครับ ผมชอบตั้งกล้องแบบให้ถ่ายเห็น landscape เนาะ แบบดูหนองน้ำนะครับ มีคลื่นลมนะครับ อากาศตอนนั้นหนาวกำลังดีเลยนะ ไม่ได้หนาวจัดเกินไปนะครับ อย่างที่ผมไปตอนเนี้ยในภาพเนี่ยคือเป็นช่วงบ่าย อุณหภูมิรู้สึกอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า มั้ง ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นะครับ เท่าที่จำได้นะครับ แต่ว่าอากาศเย็นกำลังดีนะ ขณะมีแดดอะ อากาศยังเย็นเลยนะครับ ผมก็เดินกินลมชมวิวนะครับ ถือทาโร่มากินด้วยนะครับ ชิลมาก จากนั้นต่อมาผมก็ได้เจอกวางอีกตัวหนึ่งนะครับ กวางตัวใหม่ ซึ่งผมก็เหมือนเดิมนะครับ รักษาระยะห่างกับมันนะครับ มันก็เดินหลีกจากผมไปเรื่อยแหละ ผมก็ถ่ายตามปกตินะครับ จนมันไปกินพืชในพุ่มไม้นะครับ พอผมตั้งกล้องเนี่ย มันแทบมองลำบากนะ เพราะคุณภาพภาพมันก็ไม่ได้ชัดมากด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาทั้งเก้งตัวเมื่อกี้กับกวางตัวเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกวางอายุน้อยไง พวกมันยังไม่คุ้นกับคนนะครับ เพราะปกติเขาจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะใช่ไหม แต่คราวนี้อ่ะเรามาพอเจอกวางที่พอคุ้นคนมันนะครับ เป็นกวางที่โตขึ้นมาหน่อย เราเจอว่าเขาของมันเนี่ยเริ่มงอกมาบ้างนะครับ ผมก็เจอมันมาอยู่ตรงใกล้รถพอดีไง ผมก็เลยอ่ะถ่ายวิดีโอมันไว้นะครับ มันก็กินอาหารตามปกตินะครับ มันก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกเรามากนะครับ ผมก็พยายามเข้าใกล้มันให้มากสุดเท่าที่จะมากได้นะครับ แต่ไงซะมันก็ต้องมีลิมิตในการเข้าใกล้นะครับ ยังไงกวางมัน มันก็อันตรายกับเราด้วย เผื่อบางทีมันจะพุ่งชนก็ได้ บวกกับมันที่มีเข่าด้วยนะครับ เข่างงด้วย ถึงอาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ดูเหมือนมันจะสนใจปาร์ตี้พวกเรามากครับ เพราะเพื่อนพ่อก็กำลังแบบทำอาหารกันอยู่ไง มันก็เลยเหมือนจะสนใจพอสมควรนะครับ และต่อมาเราก็เจอกวางที่มีเขาสวยบ้าง ตัวนี้พิเศษมาก เพราะว่ามันค่อนข้างน่าจะคุ้นกับคนพอสมควร เพราะมันชอบเข้าหาจุดที่มีคนเยอะๆ เหมือนรออาหารเนี่ย จริงอยู่นั่นแหละกฎเขาใหญ่เขาห้ามให้อาหารสัตว์กันนะครับ และกวางตัวนี้เนี่ยมันก็อย่างที่บอกมันดูคุ้นคนมาก เรียกว่าผมสามารถเดินเข้าไปหามันใกล้ๆได้เลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่กล้าจับมันอยู่ดีนะครับ ยังไงก็อันตรายอยู่ดีนะครับ และมันก็ฉี่หน้าตาเฉยเลยนะครับ ฉี่ตรงนี้เลยนะครับ เรียกว่าไม่เกรงใจนะครับ สุดยอดมากกวางมันไม่เกรงใจนะครับ และช่วงเวลาถึงเย็นๆเนี่ยกวางพวกเนี่ยไอตัวเดิมเนี่ยมันจะเตะเตะอยู่ใกล้ตลอดนะครับ เราเจอกวางเขาโง้งเนี่ยเขาสวยสองตัวด้วยกันเรียกว่าป้วนเปี้ยนเลยนะครับขนาดตอนคืนมันก็ยังโผล่มานะครับ แล้วก็เจอเม่นด้วย แต่เพราะเสียงเด็ก มีเด็กมาด้วยเห็นเม่นแล้วแบบเออกรี๊ดดีใจไงมันก็ผมมาแป๊บเดียวมันก็วิ่งหนีไปนะครับแถมตอนคืนแสงน้อยมากนะครับกล้องผมรองรับแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยเห็นเป็นกริมๆเม่นนิดหน่อยนะครับแล้วมันก็วิ่งหนีไปเลยนะครับ ส่วนกวางก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับหากินแถวนี้แหละ แล้วมันก็ดูไม่แคร์คนเท่าไหร่ด้วยนะครับ คือขนาดที่ว่ามันมาคุยตรงถังขยะคุยตรงขยะแล้วก็ต้องไล่มันไปนะครับ และพอเช้าต่อมาอ่ะ ก็ได้เวลาเตรียมกลับตอนสายๆนะครับ ก็เจอไก่ป่า ตอนแรกงงว่าไก่บ้านบอกว่า แต่แถวนี้มันไม่น่ามีบ้านที่ให้ไก่บ้านอยู่ไง เพราะว่าในเขาใหญ่เขาห้ามมีสัตว์เลี้ยง นั่นก็น่ารวมถึงไก่ด้วย ก็เลยลองถาม คนในพื้นที่ก็อ๋อมันคือไก่ป่าแหละ แต่หน้าตามันก็นะ <laughs> เพราะไก่ป่ามันก็มีหลายแบบเนาะ ไก่ที่แบบสวยๆงามๆก็มี ก็มีไก่แบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเราเข้าใกล้มันไม่ได้เลยนะครับ เรียกว่าเนี่ย อยู่ห่างกันเนี่ยเดินไปนิดหน่อยมันก็วิ่งหนีไปแล้วนะครับ บวกกับกวางที่มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปไหนสักทีนะครับ ซึ่งผมก็เข้ามาถ่ายได้ใกล้มากๆนะครับ เรียกว่าจ่อก้นมาแล้ว มันก็ดูไม่แคร์เท่าไหร่เลยซ้ำนะ ไก่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ได้เจอลิงนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายลิงนะครับ เพราะลิงมันจะมาแย่งอาหารก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ และสุดท้ายก่อนจะกลับเนี่ย ผมก็เออพอว่าเอ้ยงั้นลองไปเที่ยวพวกแบบผาหน่อยนะครับ ก็ขึ้นไปขึ้นเขาไปเรื่อยน่าจะไปผาเดียวดายมีสองผาอยู่ใกล้กันจำชื่อไม่ได้ แต่ไปแค่ผาเดียวนะครับ เพราะว่ารถเก๋งมันเป็นรถเก๋งเก่าไงกลัวว่าแค่ขึ้นขนาดขึ้นนี่ลำบากนะครับ กลัวรถเจ๊งนะครับ ก็เลยไปได้กับผาเดียวดายอีกผาหนึ่งผาตอมใจทำไมชื่อแม่งอนาถแท้จังวะชื่อแม่งโคตร ชื่อก็อัปมงคลเลยผาเดียวดายผาตรอมใจเนี่ย เราก็ได้ไปแค่ผาตรอมใจครับ รูปแบบการเดินมันก็เหมือนเราไปชมป่าชายเลนน่ะก็คือ มันจะมีทางให้ลงไปนะครับ แม่ตามไปไม่ได้ปวดขานะครับ ก็เลยไปได้แค่พ่อกับน้องสาว ก็เดินตามทางไปเรื่อยกล้องโคตรสั่นนะครับ ในสุดก็มาถึงจุดที่เป็นจุดชมวิวหน้าผาจริงๆจังๆนะครับ ซึ่งไอ้ทางลงไปเนี่ยมันจะลงได้นะ แต่ ขอไม่เลือกลงดีกว่านะครับ เพราะผมเองก็ไม่ถูกความสูงในขนาดนั้น ผมชอบถ่ายวิวนะครับ แต่ก็ไม่ได้กะว่าจะแบบโอ้โหจะไปถ่ายใกล้กับจุดที่เป็นผานะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่ด้วยนะครับ ผมก็ถ่ายทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งมาด้วยนะครับ ได้เห็น landscape ความสูง ว่ามันโคตรสูงนะครับ และจากนั้นเราค่อยเดินกลับไปยังทางเดิมนะครับ ซึ่งก็จบกับการไปเขาใหญ่เพียงเท่านี้นะครับ อย่างที่บอกไปแค่สองวันกว่าเองมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ขากลับมาก็ต้องมารีบทำคลิปต่อด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วท่านผู้ชมที่เคยไปเขาใหญ่เจอตัวอะไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ